สวัสดีคนที่ดูผมอยู่ผ่านทางหน้าจอทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมภูในช่อง pugreen channel เลยนะ เดี๋ยวเกมเป็นไรวะ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Creature Creation นะครับ เรียกผิดเรียกถูกขออภัย วันนี้ครับ ผมเนี่ย ไปเจอเกมนี้มาทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่บอกเลยว่า โคตรคุ้มค่านะครับ ราคา 23 บาทเท่านั้น บอกเลยว่า ไปหาซื้อกันได้นะครับใน Steam นั่นเอง เกมนี้เป็นยังไง เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างสัตว์ประหลาดนะครับนะ สร้างอสุรกายขึ้นมาตามจินตนาการของเราเองนะครับทุกคน โอเค พูดมากไปเล่นเลยนะ เกมนี้บอกเลยว่าจะเสริมสร้างจินตนาการให้กับคนหลายๆคนได้เลยนะครับนะเกมที่ดีมาก โอเค เริ่มแรกเลยนะครับนะ เราก็จะอยู่กันในแบบนี้นะครับ หน้ามืดๆอย่างนี้ แล้วเราจะเห็นนะครับกับก้อนขาวๆตรงนี้นะครับนะ ว่ามันคืออะไรเราก็ไม่รู้นะ ซึ่งมันก็คือตัวเรานั่นเองทุกคนนี่สามารถปรับแต่งตัวเราได้นี่เลื่อนๆอย่างนี้เลย โอ้โหนี่เลื่อนๆๆเสียงนกเสียงกาแม่งไม่ใช่เสียงนกเสียงกาเสียงนกเป็ดน้ำทุกคนโอเคนี่เราสามารถปรับแต่งได้ ถามว่าเราจะแก้ไอ้หน้ามืดนี้ยังไงทุกคน เราทำการเอาตามาใส่นะนี่เพราะเราไม่มีตาไงทุกคนเราก็ต้องใส่ตานะ และถามว่ามันจะกินยังไง เราก็ต้องใส่ปากให้มันไปนะ ใส่ดิ เอานี่ใส่ปากไป นี่หนีบสองปากก็ได้เห็นไหมใส่สองปากเลยก็ได้ โอ้เริ่มน่ากลัวซะแล้ว มา เราทำการอย่างนี้ ผมคิดอะไรออกแล้วผมทำการชืบเอาชืบแล้วเราก็จะยืดนี่ไงผมนึกอะไรดีๆออกนะทุกคน ผมจะทำอย่างนี้ และผมจะทำการใส่แขนขามัน นี่คือแขนมันทุกคน แขนมันเป็นอย่างนี้อ๋อนี่แขนเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่ไอเดียมันเจิดมากเราจะสร้างอสุรกายที่น่ากลัวที่สุดในโลกนะนี่โอ้โหโคตรน่ากลัวทุกคนเป็นกูขนหัวลุกแล้วเนี่ยเห็นตัวจริงเนี่ยนะโอเคมาเอาเผื่อเอาออกโอเคนี่เราเอามาอย่างนี้เอากูจะเอาใส่โอเคแป๊บนึงทุกคนผมรู้สึกว่าเสียงแทรกในเกมมันจะเยอะไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคนี่ถามว่าไอ้นี่คืออะไรเหรอที่ผมยื่นมาอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนผมจะทำการใส่สิ่งที่เรียกว่าอาวุธลงไปนี่ผมใส่อาวุธลงไปทุกคนโอ้โหอาวุธโคตรตึงทุกคนเราสามารถยิงอาวุธได้นะนี่ใส่อาวุธลงไปนี่ทุกคนมันมีความจำเป็นทุกคนที่ต้องใส่ตรงนี้เพราะมันคืออาวุธนะอาวุธสำหรับโจมตี โอเค ใส่ยังวะ ใส่แล้วล่ะ โอเค ต่อมาครับ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยคือมือและเท้านะ เราขอทำการใส่มือก่อน เอามืออะไรดีทุกคน เกมนี้มีอยู่2มือก็คือ มือปูนะครับ จริงๆไม่ได้มีแค่นี้ทุกคน บอกไว้ก่อนไม่ได้มีแค่นี้ เราสามารถหาเก็บ ชิ้นส่วนร่างกายเราเพิ่มได้นะครับ จากแมปต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังผมอยู่แมปแรกเท่านั้น มา ผมเอาเป็นมือปูแล้วกันนะ มือปู มือปูนี่ มือปู แล้วก็ทำการใส่ตีนกบไปด้วย ตีนกบนะ นี่มา ผมอยากใส่ปีกนะ แต่ว่าเราลองเล่นแบบนี้ไปก่อนนะ นี่ โอ้โห โคตรน่ากลัว นี่สามารถยิงได้ไหม แต่ผมขอไปตั้งค่าก่อนทุกคน ทำไมเกมมันแบบเสียงแม่งแบบ โคตรดังนะทุกคน เสียงหลักอาจจะสักประมาณนี้พอ โอเค เสียงหลักแม่งดังเกินนะทุกคน นะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆเสียงหลัก นี่ประมาณนี้ โอ้โห อัปลักษณ์จริงๆ มา เราลองทดสอบยิงนะครับนะ ยิงกระสุนจากหน้าอกผม ไม่ใช่ มันเรียกว่าหน้าอกปะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มา ลองยิงดูเลย ยิงไป มึงโดนไหม ช่างมันแล้วกัน เราไปใส่เดี่ยวแล้วกัน ช็อป ช็อป นี่ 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 วิ่งได้ทุกคน วิ่งได้ มันดูเป็นๆงวะ ช่างมันแล้วกันทุกคน เรามาทำ quest เอ้ย เอ้ย นั่น งู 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 เอา กินไม่ถึงทุกคน กัดไม่ถึง hitbox ไม่ถึงทุกคน เอ้ย hitbox ถึงแล้ว กินไป งูเหรอ งูเหรอ กลัวมาก กลัวมั่ง งูตายทุกคน โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ผมขอไปดูโลก2แล้วกันนะ จริงๆ ตอนเรามาโลกแรกเนี่ยเราต้องทำภารกิจนะทุกคนเพื่อไปกับโลก2นะ ตอนนี้ผมสามารถ ผมทำภารกิจเสร็จแล้วไงก็ไปได้เลยนะ โอเค นี่ไปได้เลย โลก2 ไป มันจะมีในเรื่องของมันนะ น่าสนใจดี แต่ว่าเราถูกสร้างมาในเกาะแห่งนี้แล้วเราก็ ไปยังเกาะต่อๆไปประมาณนี้เหรอ ผมก็ไม่เข้าใจในเรื่องเหมือนกัน โอเค โลก2เป็นยังไงไปดูเลย นี่โลก2ครับทุกคน มาถึงแล้ว โอเค นี่คือโลก2สินะ จะเรียกว่าโลก2ไม่ได้ มันเรียกว่าแผ่นดินใหญ่ดีกว่า นะ แผ่นดินใหญ่ ซึ่งเราต้องไปที่ไหนต่อเนี่ย ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนทุกคน โอเค เรามาในถนนแล้วทุกคน บนถนนแล้ว เอ้ย ผมเจอทุกคน2จุดเลย เก็บตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะ เก็บก่อน เก็บก่อน มันคืออะไรอ่ะ ชืบเก็บเลย อันนี้คืออะไร กล่องที่ถูกล็อก คุณต้องตามหาสักอย่างซึ่งตอนนี้ ผมเหมือนผมเจออุปกรณ์สวมใส่ทุกคนแต่ผมหาที่ใส่ไม่ได้ คือตอนนี้ไม่มีจุดใส่เฮ้ยเจออีกแล้ว หรือเป็น skin ทุกคน skin นี่คือ skin ทุกคน นี่เก็บ skin มา โอเค ประมาณนี้ เราไปต่อเลยกัน วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยทุกคนชุบ ชุบนี่กระโดดไป ผมเห็นของตรงนั้นหรือเลยมาแล้ว ฉันไม่เห็นของเออจริงเจอแล้ว ไปเราไปหยิบของดีกว่า ป่าวิ่งไปเลย ฮึบ เก็บไป คืออะไร skin ทุกคน skin สีม่วง เฮ้ยมีข้างบนด้วย ใช่ไหม ไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันคืออะไรฟะ มันเป็นเหมือนกับ อสุจิไม่ใช่ โอ้ขาทุกคนขาเป็นขามด นะ เป็นขามด และเหมือนจะเป็นโซนแอปเปิลนะต้นเป็นโซนต้นไม้ต้น ผลไม้พวกนี้ ที่นี่มีคนไหมเนี่ย ถ้ามีคนนี่จะได้ฆ่าทิ้งให้หมดทุกคน นี่ไงเจอเมืองเจอเมืองต้องมีคนแน่ๆเลยไปฆ่าทิ้งกันดีกว่า ไปฆ่าคนทิ้งกัน เก็บของเลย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 โอเค ไป โอ้เมืองทุกคนเจอคนไหมเนี่ยอยากเจอคนเจอของอีกแล้วเจอของอีกแล้วแต่ผมเก็บดีไหมเก็บละ เก็บเลยแล้วกัน เสียงอะไรฟะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมเลือดลดอ่ะทุกคนทำไมผมเลือดลดไม่เข้าใจ ผมเลือดลดโอ้หิวเหรอ หิวกินต้นไม้ได้ไหมไม่ใช่กินผลไม้ได้ไหม มีข้าวหิวด้วยเหรอ เพิ่งรู้ ทุกคน หนึ่งเฮ้ยเนื้อ กูจะไปหาแล้วเนื้อรอก่อนรอกูจะไปแล้ว เนื้อทุกคนเจอเนื้อแล้วเจอเนื้อแล้ว เจอเนื้อแล้วกิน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  เกือบตายทุกคน ข้าวหิวเพิ่มนิดเดียวเอง เฮ้ย เจอของดีก็ให้แล้ว มา เจอของดีทุกคน ของดีพวกแกะ มานี่เลยพวกแกะเหรอ ของดีมากนะนี่ ผมใส่จะ drop เนื้อ drop เนื้อไหมเอ่ย drop เนื้อเปล่า นี่ กัดกิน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 นี่กัดกิน กัดกินกัดกิน กัดกินกัดกินนี่ drop เนื้อไหม drop เนื้อเปล่า ไม่ drop ไม่ drop เนื้อแล้วกูจะหาเนื้อจากไหนวะเนี่ย วิ่งเลยแล้วกัน วิ่งเลย อาชูบนี่ เฮ้ยหมาคนนี้แล้วหมา มีหมาดุร้ายมาดุร้ายแถวนี้ โอเคกินแอปเปิ้ลนี่โอ้แอปเปิ้ลเพิ่มเยอะมาก เดี๋ยวคอยดูก่อนไอหมาดุร้ายเดี๋ยวกูจะไปฆ่ามึง ขอทำการฟาร์มก่อนฟาร์มตักฟาร์มอาหารก่อนโอเค อะไรมือเหรอมือใช่ไหมโอเค โอเค frog hand มือกบโอเค ของเพียบเลยแถวนี้ ทำไม FPS กู drop จังฟะ หรือเพราะกูเปิดอะไรมากไม่รู้ทุกคน ไหนหมาดุร้ายอยู่ไหน เอาหมาดุร้ายไปไหนแล้วอะ หมาดุร้ายเอ้ยอยู่นี่ พวกหมาดุร้ายทั้งหลาย มานี่เลย โอ้มันนอนอยู่ที่นอนนี้ก็สวยสิ เรากัดฟรีๆดิฮะกัดฟรีๆเลยนี่ตายไปซะเราจัดการหมาดุร้ายทุกคน หมาดุร้าย มันไม่ควรมีอยู่บนโลกนี่ โอเค ดูไก่ทุกคนดูไก่ ไก่ทุกคนไก่ กัดกินกัดกินกัดกินนี่ไปไหนไม่ได้หรอกฮะไปไหนไม่ได้หรอกกัดกินกัดกินกัดกินนี่ โอเค เรียบร้อย เกมก็ประมาณนี้มั้งทุกคน โอเค ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้สับประหลาดของผมด้วย วันนี้เจอกันคลิปหน้า ไปละบาย